สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อมจะพาไปชม All New Mazda 2 1.3 S Leather ค่ะ ราคา 648,000 บาท หรือเรียกง่ายๆว่ารุ่นรองท็อปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันบ้างนะคะ คันนี้ตกแต่งด้วยชุดแต่ง BBT All New Mazda 2 จะดีไซน์กระจังหน้ามาใหม่ แบบใหม่สวยงามมากเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมทำให้รถดีไซน์โฉบเฉี่ยว และสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ล้ออัลลอยสีรมดำขนาด 15 นิ้ว ไปดูรอบคันกันเลยค่ะ คันนี้จะเป็นทรงซีดานนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า 4 ประตูค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุด กล้องมองหลัง เวลาลูกค้าถอยจอด สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านท้าย กว้างขวางมากเลยค่ะ เหมาะกับการเก็บของหรือว่าพื้นที่การใช้สอยต่างๆมากมาย รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่มาแล้วนะคะ จะเป็นน้ำยาปะยางแทนค่ะ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,300 ซีซี เครื่องยนต์เบนซินค่ะ รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 หรือ E20 เท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ All New Mazda 2 ตัวนี้ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจและชอบ และมองหารถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว สวยงาม ติดต่อน้องอ้อมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0853507142 หรือ ID Line AOM7142 ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ